เริ่มต้นวันที่สามกับทริปอุทัยที่หุบป่าตาดค่ะ เรามาถึงที่หุบป่าตาดแล้ว สายเหมือนเดิม ตอนนี้เป็นเวลา สิบเอ็ดโมงพี่บิ๊กยังไม่เปิดไมค์แน่ ไปเข้าไปเริ่มกันดีกว่า เมื่อกี้ได้ยินแวบๆว่าใช้เวลาเดินครึ่งชั่วโมงเหรอ
ก็ได้ยินไหมเขาบอกประมาณครึ่งชั่วโมง
เหรอ
ครึ่งชั่วโมงถึงไปกลับหรือเปล่าไม่รู้หรือไปอย่างเดียวนะ
อ๋อ อ๋อ น่าจะไปกลับละมั้งไปเดินไปดูกันดีกว่า
อืม
ไปครับ ต้องไปเริ่มจากการ น่าจะจ่ายค่าธรรมเนียมก่อน มีคนเล่นดนตรีอยู่ตรงนี้ด้วยอ่ะ ดีจัง มีห้องน้ำด้วยนะคะ ด้านหน้าทางเข้าเลย นี่ตรงนี้ ห้องน้ำ
ตอนนี้เรา
นี่มีร้านกาแฟด้วยนะ
ใช่ ความสุข อืมแห่งไม้ เพลงเข้ากับบรรยากาศมากเลย
นี่อัตราค่าบริการ อยู่ตรงนี้ ชาวไทยเด็ก ยี่สิบ ผู้ใหญ่ สามสิบ แล้วก็ต่างประเทศ เด็ก สองร้อย ผู้ใหญ่ สี่ร้อย ป่ะ เดี๋ยวปันไปจ่ายค่าที่เข้าก่อน
ลุย
โอ้ย สมุดสมุด มีที่สแตมป์ <laughs> ดีใจเหมือนได้อะไรสักอย่าง
ไม่รู้จะกิน
ขอสแตมป์หน่อยค่ะ เดินเข้าไปใช้เวลาประมาณกี่นาทีเหรอคะ
ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ
ไปกลับเหรอคะ
เจ็ดร้อยเมตรครับ ไปกลับเจ็ดร้อยเมตร
เดินไปเรื่อยๆตามทางเลยใช่ไหมคะ
ครับขอบัตร
อ๋อ ตอนหนูเอาไปไว้ไหนล่ะ ทีนี้ เออ นี่แน่เลยจ้ะ
เราจะกอดโลกไว้ ร่วม
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เราจะ
ครับข้อห้ามนะข้อห้ามข้อห้าม อืม
อันนี้อยู่ในเขตห้ามล่าสัตว์ป่าถ้ำประทุนค่ะ เราอยู่ตรงทางเข้าตรงนี้เนาะ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปตรงนี้ก่อนแหละ มันว่า นี่ก็จะเป็นอุโมงค์แห่งกาลเวลา
อืม
แล้วก็จะเข้าไปในส่วนที่เป็นระบบนิเวศป่าตาด ก็จะมีพวกต้นตาล มีเป็นแบบเหมือนป่าดึกดำบรรพ์ป่ะ
อืม
เดี๋ยวเราเริ่มเดินกันดีกว่า
อัน
เมื่อกี้มันซื้อตั๋วค่าเข้าอะค่ะ คนละสามสิบบาทนะ
อืม
ก็คือจ่ายไปสองคนหกสิบบาท ใครมีเล่มหนังสือ การท่องเที่ยวของอุทยานแห่งชาติอย่างนี้
สแตมป์
ก็เอามาสแตมป์ได้ นี่แต่ว่ามันจะไม่ได้อยู่ในหน้าของอุทยานนะ ก็จะเป็นอยู่ในบันทึกความทรงจำแบบนี้นะ เพราะว่าอันนี้เขาเป็นเขตห้ามล่าสัตว์ป่าอะไรมั้ง เนาะ มันอยากรู้ ขอโทษนะคะ คืออันเนี้ยมันไม่ได้อยู่ในส่วนของอุทยานแห่งชาติหรอคะ
หุบป่า
มันเป็นเขตห้ามล่าสัตว์ป่าเฉยๆ
ใช่ครับคนละส่วนกับ
ใช่ไหมคะ มันก็เลยไม่ได้ถูกสแตมป์อยู่ในอุทยานอันไหนสักอันถูกไหมคะ
ใช่ครับอยู่คนละส่วนกัน
อ๋อ ขอบคุณค่ะ ไป ไปลุยกันดีกว่าครึ่งชั่วโมง ตอนนี้เราเริ่มที่สิบเอ็ด สิบหก ไปค่ะ
เหงื่อแตก ไม่ต้องขึ้นเลยเหงื่อแตกแล้ว
ชอบเพลงพวกนี้จังเลยอะ
เออฟังได้เรื่อยๆ
ฟังแล้วแบบ ฟังแล้วยิ้มอะ
ฟังได้เรื่อยๆ ฮัลโหล
เดินขึ้นมานิดนึงค่ะ เราก็จะเริ่มเห็นเป็นอุโมงค์แบบนี้ โอ้ย
มีไฟไหมเธอเนี่ย
มีความเย็นแล้วอะ
ลิน
มืดด้วยแล้วก็เย็นค่ะ มันไม่ค่อยสว่างเลยค่ะพี่บิ๊ก เอาอัน เอาอันวอลให้เขาดีกว่า
เยอะนะ ไม่ได้ไฟนะเธอ
เขาชอบสว่างเขากลัว นี่เขาบอกตรงนี้อ่ะ มี
ฉันอันหนึ่งดิ
มีนกมีหูด้วยอ่ะ
มันมันมันมีไฟที่สว่างด้วยนะ
หนูมีปีก อ๋อ
เออ
พี่บิ๊ก รีบเดินกันเถอะ
มันมีไฟสว่างด้วยนะของเธอไฟสว่างสว่างจ้านะ กดเนี่ยอ่า ก็คือค้างคาว
ไม่รู้อ่ะแต่ไม่ชอบเลย
ค้างคาว อะไร
ไม่ชอบแบบที่ที่มืดแบบนี้ กลัว
ไม่เห็นค้างคาวเลย
ไม่เอาไม่อยากดูดูเธอดูไปเลย
เอออย่างค้างคาวข้างบนนี่
นี่มันมีบินอยู่ข้างล่างด้วย
อืมไม่โดนฟัน นี่ค้างคาวอ๋อเต็มเลย มันก็คือค้างคาวบอกป่ะ
เอาวิกถ่ายไปไม่ต้องเรียกให้เขาดู
นี่ค้างคาว
ทุกคน เราพาทุกคนมาดูนะเนี่ย เราเสี่ยงตายมากเลย เฮ้ย
แค่นี้
นี่ไงทะลุถ้ำออกมาแล้ว
กลัวอะไรเข้ามา
ช่วงถ้ำเป็นระยะไม่ไกลนะ แต่ว่าแนะนำให้เอาไฟฉายมาด้วยค่ะ
กลิ่นขี้ค้างคาว
เขาก็มีคนตากหอมว่ะ
นั่นมันคือกลิ่นขี้ค้างคาว สิ่งที่ค้างคาว
กลิ่นเหมือนคนตัด
เธอเดินลงไปคือเธอลองเดินกลับไปคนเดียวดิ
ไม่เอาใครจะกลับไม่กลับไปด้วยหรอก
เออ
<laughs>
นะขอบคุณนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ เฮ้ยสวยจริงด้วย นี่
เราทำ
เขาชื่อหลุมยุบ
ก็มีจุดพักให้เรื่อยๆจุด ลงมาหน่อยก็มีจุดพักให้แล้ว
เขาว่าถ่ายรูปสวยตรงเนี้ย เขาต้องนั่งตรงนี้หน่อย ถ่ายรูปให้เขาหน่อยดิ ถ่ายรูปให้เขาหน่อยดิ หินย้อยค่ะทุกคน นี่ตรงนี้เขาก็จะบอกว่าเป็นหินงอกหินย้อย
โอ้ปูนย้อยปูน
หินปูน
มีบางประเทศด้วยนะ
เขาจะมีชื่อเรียกด้วยนะ
อืม
เป็นหลอดกาแฟเสาหินหินย้อยหินงอกหลอดกาแฟ ม่านหินย้อย
นี่เหรอ อันนี้นะ
สวยมากเลยนะ
อืม
เป็นห้องโถงใหญ่ๆเลยอะทุกคน
อืมใช่
ใหญ่มาก ดูดิแล้วดูหินดิ
อย่าไปโดนนะ
อืมจะมันจะเหมือนแบบมีรูป เป็นเอกลักษณ์ของมันอะ
ใช่ โดน เปิด เปิดแล้ว เปิดแล้ว
โอ้ ย ดูดิ
ก็สวยดีนะ
เนาะ
ไปไหนต่อ
อืม
เดินทางนี้ใช่ไหม
อืมใช่
อ่ะ อุ้ย นี่ครับพี่ ตรงตรงอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับพี่ ได้ครับขอบคุณครับพี่ครับ สมพู อ๋อนี่เจอแล้วครับขอบคุณครับพี่
ใช่แล้วใช่ปะ
อืม
นี่ไง
ลิ้น
มุมนี้ก็สวย ก็จะเป็นทางเดินเหมือนศึกษาธรรมชาติแบบนี้เนอะพี่บิ๊กเนาะ เป็นทางเดินเหมือนแบบ
ใช่
เดินศึกษาธรรมชาติอะทุกคนทุกคนเวลาเดินก็มองซ้ายมองขวาอย่าแบบเดิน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 ไปเลยนะคะเพราะว่า พวกแบบ กิ้งกือเหรอคะพี่บิ๊กเออกิ้งกือมังกรสีชมพูอะเขาตัวเล็กมากเลยเมื่อกี้เราเจอเขาเกาะอยู่บนต้นไม้ ต้องแบบค่อยๆเดินแล้วก็แบบดูอะไรไปเรื่อยๆอะค่ะ ถ้าเราเดิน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 อย่างเดียวเราอาจจะไม่เจอเขานะ หืมช่องนี้ก็สวยแสงลง ดูสิ นี่คือเหมือนเรา เดินทะลุเขาเข้ามาเนาะแล้วด้านในเป็นแบบเป็นป่า อันนี้ดูเป็นรูปลักษณ์มากเลยอะดูเป็นรูปเป็นร่างเป็นแบบ
หยดลงมาน้ำมันหยดลง้มา
โอ เนี่ยแล้วอันนี้ก็เป็นแท่งๆเนี่ย ดิ แท่งใหญ่ๆอย่างนี้เลยอะ เดินวนมาแล้วเดี๋ยวเราก็จะกลับทางเก่านะคะ
อีโมเทม
เราจะกลับมาเจอกันที่โถง ที่ตอนขามาเมื่อกี้ที่บอกเป็นโถงใหญ่ๆกว้างๆอ่ะ เนี่ย อันนี้อีกฝั่งหนึ่ง เนี่ย อันนี้เป็นหินย้อยตามแสงค่ะ อ๋อเขาบอกว่าเขาจะเอียงด้านที่เป็นส่วนปลายเข้าหาทิศแสงที่มีแสงสว่าง สาเหตุเกิดจากสารละลายหินปูนที่หยดลงมาจากเพดานถ้ำ มีมลทินพวกดินโคลนและแร่ธาตุอื่นๆ ไม่เพียงแค่นั้นยังมีแบคทีเรียและราจำพวกหนึ่งอาศัยอยู่บริเวณหินย้อยนั้นด้วย ทำให้อัตราการเจริญเติบโตของหินย้อย ด้านที่มีสิ่งชีวิตพวกแบคทีเรียและราอาศัยอยู่พอกพูน อ๋อ ขยายตัวมากกว่าด้านที่ไม่มีแสง
อืม
อ๋อ เพราะด้านที่มีแสงอ่ะพวกแบคทีเรียจะมีราและเจริญเติบโตได้ดีกว่า
มันมีชีวิตนะ ใช่ เขาถึงไม่เอามือไปแตะ
อืม คือเขาบอกว่าไอตัว
อืม
น้ำหินที่มันหยดลงมาค่ะ
อืม
มันจะมีพวกรา
ใช่เขาเคยได้ยินว่าห้าม
แล้วก็แบคทีเรียด้วย
ห้ามไปโดนมันมันจะหยุดการเจริญเติบโตอ่ะ
ทีนี้ไอตรงเนี้ยที่เขาบอกว่าเป็นหินย้อยตามแสงอะด้วยความที่มันเป็นสิ่งมีชีวิตใช่ปะเขาก็จะพยายามหาแสงพี่บิ๊ก
อืม อืม
ทางฝั่งที่เป็น มันก็เลยเหมือนจะชี้มาทางหาแสงอะอืมใช่
นั่นแหละ
ใช่ใช่ ดูเหมือนเขาจะพยายามแบบมาเจอแสง
เออ
เออเจ๋งดีเนอะธรรมชาติเนาะ
อืม
โอเค มาถึงทางออก ก็คือทางเข้านั่นแหละ เรียบร้อย ใช้เวลาในการเดินชมทั้งหลายทั้งมวล สี่สิบหก นาที ใช่ สี่สิบหก นาทีเดินไปเรื่อยๆ ถ่ายรูปด้วยอะไรด้วย
เดินไปหมูไปเมาไป ถ้าคนอื่นเขาเดินครึ่งชั่วโมงอะแต่ไปลิ้น โมไปสิบห้านาที
<laughs> เหนื่อยไหม ไม่เหนื่อยแต่เปียก
ก็ไม่เหนื่อย
<laughs> ดูดิบิ๊กเปียกไปทั้งตัวเลย
มันไม่มีลม มันไม่มีลม
ไม่โดนแดดเลยนะ
มันไม่มีลม
ไม่มีแดดนะ แต่ดูสภาพเสื้อดิ
ลมอบ
ฉ่ำ
อบอ้าว
โอเค เป็นไง ชอบไหม
ชอบเพลง
ชอบเพลง <laughs> บ้าเหรอ
ก็ดีนะ
ดีเนาะ
มันเดิน ดูต้นไม้แปลก
พาเด็กๆมาเดินน่าจะดีนะ
ๆมันจะดูตื่นเต้น
แบบเดินไปเรื่อยๆ แล้วก็แวะดูต้นไม
ใช่ใช่
้ ก็ดีค่ะแนะนำนะ ถ้าเกิดใครมีโอกาสมาอุทัยก็
ก็แวะมาเที่ยว
มาแวะมาเที่ยวกันนะคะ โอเค เดี๋ยวไปเจอกันที่ต่อไป น่าจะเป็นที่สุดท้ายที่เราจะแวะที่อุทัยแล้ว แล้วเดี๋ยวเราจะกลับกรุงเทพแล้วล่ะ เดี๋ยวเราจะไปแวะอะไรนะ บ้านชายเขามั้ง สวิตเซอร์แลนด์
สวิตเซอร์แลนด์เมือง
สวิตเซอร์แลนด์เมืองไทย โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกัน มาถึงแล้วจ้ะ บ้านชายเขาสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทย มันเป็นอากาศร้อนที่มีลมอ่ะ มันก็ไม่โหดเท่าไหร่ ตรงจุดนี้ก็จะมีอาหารแล้วก็กาแฟสด อาหารเครื่องดื่ม เอ่อ ถัดที่ติดกันเลยกับตรงนี้บ้านชายเขาก็คือนับดาวหนึ่งหกแปดนะ แต่นับดาวหนึ่งหกแปดเนี่ยตรงป้ายสีแดงๆค่ะ ก็จะเลี้ยวเข้าซอย นี่เป็นจุดชมวิวที่บ้านชายเขานะจ๊ะ
ทริปเที่ยวอุทัยสามวันสองคืนของพวกเราเป็นยังไงบ้างคะ มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ หรือว่าใครมีที่เที่ยวที่อุทัยที่เรายังไม่ได้ไป
ก็ประมาณนี้
มาแนะนำหรือว่ามาพูดคุยกันได้นะคะ เดี๋ยวไว้มีโอกาสครั้งหน้าเราจะตามเพื่อนๆไปบ้างค่ะ วันนี้ลากันไปก่อน ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะ วันนี้ลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ